บทสวดกิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีหลวงบวกหลวงปู่ทวด นางสาว kornnika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สองครั้งที่แปดวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี สอง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเตชะ เชตะเชตวเนอนา กะปิน ทิกัสสะอาราเมตัตตาระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะพันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสสูสุงภควาเอตะทิทวาจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตาตะธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌติ พุช ชิตวาอภิสเมตวาจัก อาจิคติเทเสติปัญจะเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีการุติสัพเพสังขารานิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาวัสสาธาตุธัมมัตถิตา ตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกรุติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิต วสาธาตุธัมมัตถิตาตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจาภควาอัตตนามนาติภิกขุภควโตภาสีตังอภินัน ทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานาวาคเมยะนัปปติกังเข อนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยสัมธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทวะวิทามนูภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ฮ่อนแฮ่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจฉเชวะกิจจะมาตัปปังโกช ยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิง อโหรัตตมตันทินาทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณาแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทุวังวิชิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อุทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมามยามาริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโสสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนทโตอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน อลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทา อุปัทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชชิตวานิรุชชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรินติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเทวหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตเถเอต ถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกันจิ ยังกันจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุปามามาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชช ชายะ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพนักขัตตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพสามตินังสมิส ชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่หลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโคติคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ปวันตุภูชิตาสุตถิงกรุณเตทะวิหารมันทะเล เถราชมัชฌชานวกาจะภิกขโว สาระมิกาธานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสราตสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกรุณตุสังขยะ ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐ อัตตถายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัทธธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒทิงสัมปาปูนเน ยะยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพ ปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุงวุฒาธิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเวนังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุย อุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวนาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง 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 อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพมีเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน คำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุจบบทสวดมนต์ความเพียร อี พี สองค่ะ